ผมจะย้ายคูโบต้านะครับรถเกี่ยวคูโบต้านะครับใส่รถไถคูโบต้านะครับไปย้ายย้ายงานแปลงใหม่แล้วกันนะผม เดี๋ยวไปเกี่ยวลูกค้าแปลงใหม่แล้วกันนะไปกันต่อครับผม อันนี้เป็นอ่านาปังนะคุณผู้ชม นาปังแม่งทำไมมัน ออกงานบ่อยจังวะ ดูกันเลย นาปังมันออกงานบ่อยจังวะเนี่ยโอ้อะไรครับเนี่ย ไปกันเลยครับไปกันเลยอันนี้จะเป็นตัวร่มแล้วกันนะผมตัวเป็นหลังคานะครับ เป็นตัวหลังคา นะครับผม เดี๋ยวเอาขึ้นรถก่อนแล้วกันนะครับ เอาขึ้นเลยครับอันนี้พี่หลบนะครับพี่ หลบนะครับหลบนะครับ เดี๋ยวจะย้ายแปลงใหม่แล้วครับ เออเฮ้ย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  เอาแล้วทำไมนี้มันดับเครื่องอ่ะ ผมยังไม่ได้ดับสักหน่อยหนึ่งไปครับไป มากันแล้วครับมากันแล้ว นี่ครับผม มากันเลยครับมากันเลย ตะนั้น <laughs> นี่ บดบดกันเดียด ไปครับเดินหน้ากันเลยครับเดินหน้ากันเลยเดินหน้าขึ้นกันเลย ค่อยๆครับค่อยๆเบาๆครับเบาๆทุกอย่างต้องเบาๆนะครับผม ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบก็อุ้ยไม่ต้องรีบครับผม ปุ๊บฟ้าปุ๊บฟ้านี่ครับนี่เลยครับนี่เลยนี่เลย โอเค เรียบร้อยครับป๋าเดี๋ยวเราย้ายงานกันต่อเลยครับคุณผู้ชมครับแม่ทำไมนาปังนี่มันงานเขารัวๆจังเลยครับเนี่ย แต่ว่ามันมีแบบว่าแปลงสองแปลงอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมมันไม่ได้มีเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับผม นะครับ แปลงสองแปลงนะครับไปครับผม เนี่ยครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับสำหรับรถคันนี้ ดูดูพี่หล่อเหยียบเบรกเลยแวบโอ้โหมึงใส่สุดเลยเนาะพี่หล่อเนาะ พระเจ้าเอ้ย มากันเลยครับมากันเลย ไปกันเลยครับไปกันเลยไปกันเลย ไปกันเลยไปกันเลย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 เดี๋ยวเราย้ายงานนะครับย้ายงานนะครับ ค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับ <coughs> ชิวกับเชียวโหย้ายแปลงใหม่นะครับย้ายแปลงใหม่ เนี่ยคูโบต้าแล้วกันนะคูโบต้าและคูโบต้านะครับผม นะครับผมเฮ้ยเฮ้ยระวังล่วงนะ ดีระวังหลวงนะพี่นะอุ้ยล่วงนะพี่นะ เย็นเย็นครับพี่ใจเย็นๆเราต้องใจเย็นๆนะครับโอ้โหดูข้างหลังไอ้โยกเยกซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่นะ คุณผู้ชมเห็นปะน่ะ โอ้โห โอ้โห อันตรายนะครับผมอีกอักอีกอักเลยนะครับ แหมโยกเยกซ้ายขวาซ้ายขวานะครับผม นะครับ ไปแล้วครับไปเลยไปเลย เดี๋ยวไปเกี่ยวใกล้ๆหมู่บ้านเลยครับคุณผู้ชมครับ อันนี้จะเป็นนาแห้งนิดนึงแล้วกันนะครับผม ก็จะเป็นนาแบบแห้งๆออกแห้งๆนะครับ บอกแล้วครับบอกแล้วเฮ้ยเลยอุ้ยระวังนะพี่ระวัง มันต้องระวังนะพี่นะเราไม่ระวังไม่ได้นะพี่นะเออ เว้ย โอ้โหโอ้โหกระแทกปักปัก นี่เดี๋ยวเราจะไปเกี่ยวแปลงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ อ่า แปลงนี้เราเคยมาไถแล้วนี่หว่า เฮ้ยแล้วโคนหายไปไหนล่ะโคนน่ะเดี๋ยวกันนะแป๊บนึงนะ โคนหายได้ยังไงครับเนี่ยโอ้โห เกม โอเคผมเดี๋ยวเราตัดนะครับโอเคตัดอ่าข้าวเต็มเลยโหข้าวเต็มเลยไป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 เดี๋ยวไปลงข้างในเลยเนาะ โอ้เข้าได้ปะเนี่ยโอ้ยไม่น่าได้ป่ะ แป๊บนึงพี่แป๊บนึง ผมไม่ค่อยเก่งซะด้วยเลยขับรถแบบเนี้ย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บโอเคโอเค โอเค ได้ครับได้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 มาเลยครับมาเลย มาเลยครับมากันเลย ลงตรงนี้แล้วครับลงตรงนี้เลย แฟบโอเค ไปคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเกี่ยวนาปังให้ลูกค้าก่อนแล้วกันนะครับ สตาร์ทดิพี่เออนั่นแหละ มันอาจจะ อ่าเขาเรียกว่า <laughs> ต้องเป็นรถเกี่ยวคลิปรถเกี่ยวมาบ่อยจังว่าช่วงนี้เออ มันรถใหม่นะครับรถคันนี้เป็นรถใหม่นะโมเดลใหม่ด้วยสวยงามมากนะครับผม ขอบคุณน้องชายนะครับที่ส่งมาให้รีวิวนะครับนี่ครับแล้วก็มารีวิวเล่นนะครับเดี๋ยวลองลองหลายๆแบบนะครับ อันนี้วันนี้มันนาแห้งนิดนึงนะครับคุณผู้ชม วันนี้เป็นนาแห้งนะครับ อ่า ปึ๊บรถเกี่ยวใส่อ่า โอ้โห โอ้โห คูโบต้ามันก็จะแบบนี้แหละมาเลยครับไปเลย คูโบต้าครับคูโบต้า เนี่ยคูโบต้า ปากกว้างสองเมตรนะครับคุณผู้ชมครับ ปากกว้างสองเมตร ห้องเก๋งแอร์เอ้ยห้องเก๋งไอ้คันนี้ห้องเก๋งแอร์ไม่เย็นนะครับผม ปึ๊บ เนี่ยปึ๊บจัดไปเลยครับจัดไปเลยโอ้โหวันนี้นาแห้งว่ะคุณผู้ชมหมุนเยอะไม่ได้นะครับนามันแห้งนะครับ หมุนเยอะไม่ค่อยได้ต้องใช้โยกเอานะครับ แต่ถ้าเป็นนาเป็นโคลนๆสักหน่อยนึงเอาหมุนได้สบายนะครับ หมุนสบายเลยหมุนสบายเลย นะครับผม ปึ๊บอ่า เออโอ้ยหมุนยากมากนะครับเพราะว่าน้ำมันแห้งครับเออ อึบอึบถามว่าหมุนได้มันก็พอหมุนได้นะครับแต่มันหมุนยากนะครับ หมุนยากมาก นี่เป็นนานาปังนะครับนาปัง นาปังก็ปลูกแห้งใช่ไหมเนี่ย อืม เจ๊แกปลูกโคตรแห้งเลยเนี่ย จัดไปแล้วครับจัดไปเลย เออ กี่อัดหน่อยครับอัดหน่อยอัดหน่อยอัดหน่อย นี่ครับไปเลยครับไปเลย ก็จะมีรอยรถด้วยนะครับ โอ้ระวังรถหนามนะครับระวังรถหนามตรงไหนเราเกี่ยวไม่ได้เราก็จะไม่เกี่ยวนะครับคุณผู้ชม ปึ๊บอ่า ขับไปเลยพี่หลอขับไปเลย อือโอ้โห เออมันเหมือนบรรยากาศแบบเหมือนจริงๆมากเลยเนาะ อ่า ดูดิ โอ้ยผมกลัวเกี่ยวเอากับลวดหนามมาดิ ผมกลัวจะใส่กับลวดหนามเอาซะดิคุณผู้ชม เนี่ยครับแม่ถ้ามีรถกระสอบด้วยเดี๋ยวจะสุดยอดมากนะผม สมัยก่อนแล้วเป็นรถกระสอบแล้วสมัยนี้ไม่มีแล้วนะผม อุ้มอย่างเดียวนะครับช่วงนี้ สมัยนี้เป็นรถอุ้มอย่างเดียวแล้วสมัยก่อนมีตัวเลือกให้เลือกนะครับมีแบบว่าเป็นกระสอบแล้วก็ มีเป็นอุ้มนะครับผม มีให้เลือกเลยนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ดูข้าวดูข้าวแบบปุ๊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 บโคตรเยอะ เนี่ยครับโอ้โห ปึ๊บปึ๊บอ่าจึ๊บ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  นี่รอยเราลงครั้งแรกนะครับ วันนี้นาแห้งเลยคุณผู้ชม ไม่นานครับเกี่ยวไม่นานเกี่ยวไม่นาน ฮึบฮึบอ่าฮึบ ฮึบโอ้โห มาแล้วครับมาแล้วโอ้โห นี่ครับไปแล้วครับไปแล้ว <laughs> เนี่ยมันมีแบบว่าเป็น เฮ้ยเราต้องอันนี้เราต้องเป็นมุมมองหกห้าดิ เนี่ยผมหกห้ามันจะพอดีนะครับอ่าเห็นไหม <coughs> มันจะพอดีนะครับ นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ก็ต้องถอยอยู่ดีอ่ะ ก็ต้องแทงอยู่ดีอ่ะ เนี่ย ปึ๊บนี่ ถอยครับถอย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  จัดไปครับจัดไป โอ้โห นานาแห้งครับนาแห้ง นาแห้งต้องบอกไว้ก่อนว่านาถ้าเป็นนาแห้งรถเกี่ยวคูโบต้าเนี่ยสบายนะผม เพราะว่าแท็กเขาจะเป็นยางนะคุณผู้ชมครับมันนุ่มนิ่มนะผม นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม นะครับ จัดไปเลยจัดไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บเอาเฮ้ยทำไมยกไม่ขึ้นอ๋อ โอ้โหเดี๋ยวเกี่ยวให้เจ๊เดี๋ยวเกี่ยวให้ โอ้โหนาปังเจ๊ปลูกขายนะปลูกข้าวขาย อ๋อเขาทำนาก็ดีนะผมแต่ว่าคือมันแห้งไปหน่อยอ่ะ คือนาปังมันต้องแบบว่า มีน้ำหน่อยนะครับคุณผู้ชม นาบ้านเรานะต้องมีแบบมีนมมีน้ำหน่อยนะครับ นี่ครับไปเลยครับไปเลย โอ้มีรอยรถโคตรดีเลยนะครับดูดิ รอยรถด้วยนะครับ เออสมจริง อ่ามีรอยรถสมจริงด้วยนะครับดูดิเป็นตอเป็นตอนะครับ ตรงไหนรถเหยียบก็จะยุบไปนะครับ แต่ตามจริงคือ รถรถในเกมที่ไม่ใช่มอดอ่ะก็คือมันมันมีแบบนี้มา มาหลายภาคแล้วนะครับ อย่างข้าวที่ทุกคนเห็นนะคือมอดนะครับผมที่ผมเล่นอยู่ทั้งหมดเนี่ยคือมอดทั้งหมดเลยนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรเป็นของตัวเกมเลยนะ มอดหมดเลยนะครับแมปยังมอดข้าวยังมอดรถยังมอดอ่ะเออ มอดหมดทั้งหมดเลยนะ ถ้าอยากได้มอดมันก็ต้องเป็นไอ้ถ้าอยากได้แบบสมจริงก็ต้องเล่นมอดอ่ะ เพราะว่าถ้าเป็นของตัวเกมมันไม่ใช่เมืองไทยไง นี่ อ่าจัดไปครับจัดไป โอ้โหไม่เต็มง่ายเลยว่ะ เอาให้เสร็จเลยใช่ไหมเนี่ยผมว่าแปลงนี้เสร็จวิดีโอนี้เลยนะเนี่ย ดูจากทรงแล้วเนี่ย ไปเลยครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว โอ้โห เหยียบล้มหมดเลยนี่หว่า โอ้โหมันจะหมดอยู่แล้วคุณผู้ชม โอ้ข้าวจะหมดแล้วเนี่ย เออดีว่ะเร็วดีเนาะข้าวจะหมดแล้วเนี่ย อืม มีหนูปะเนี่ยเกี่ยวแป๊บเดียวเองเองเนี่ย เกี่ยวโคตรเร็วอ่ะ เร็วจัด เกี่ยวข้างหมู่บ้านเลยคุณผู้ชมอ่า ข้างหมู่บ้านไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปเอารถมาลากด้วย ปึ๊บอ่า โอ้โห เร็วมาก แป๊บเดียวจะเสร็จแล้วเนี่ย จัดไปครับจัดไป โอ้ เนี่ยครับเราก็จะเห็นแบบว่ามุมกล้องแบบ จริงๆเลยอ่ะอ่าเห็นแบบของจริงเลยนะครับเหมือนของจริงเลย โอ้โหไหนบอกว่าหมุนไม่ได้วะหมุนดีจังวะ นี่ครับหมดแล้วครับหมดแล้วรอยสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม อ่ารอยสุดท้ายครับยังแต่ยังไม่ท้ายสุดนะครับ เพราะว่ามันจะเบี้ยวๆนิดนึง อ่าจัดไปจัดไป จัดไปครับจัดไป เออต้องโยกนะครับผม โอ้โหมันหมุนดีจังวะ โอ้โหนี่ขนาดคูโบต้านะมันเกี่ยวเสร็จโคตรเร็วอ่ะ ดูดิเสร็จแล้วคุณผู้ชม <laughs> เฮ้ยเสร็จเร็วมากเสร็จเร็วจริง เออโอ้โหดูดูดูมันเป็นรอยโคตรสมจริงอ่ะ อ๋อดูรอยดิ ไปแล้วครับไปแล้วเดี๋ยวรอรถลากนะครับ เดี๋ยวก็จะย้ายไปอีกแปลงหนึ่งนะครับติดติดกันเลย นู่นแปลงหนึ่งอยู่ตรงนู้น ขึ้นได้ปะเนี่ย โอ้สวัสดีเจ๊เอารถลากมายังอะเจ๊ รถลากมาเจ๊เอารถลากมารถลากมาเลยครับรถลากมาเลย โอ้ทำไมมันเร็วอย่างนี้วะเนี่ยคุณผู้ชม เดี๋ยวผมไปเอารถลากมาก่อนแล้วกันนะครับอ่า เอาตัวลากไปก่อนน่าจะได้ติ๊กมาอยู่มั้งเออเอา อ่าเอเออเอาตัวลากตัวนี้เลยไหมอ่าตัวนี้มันขนข้าวได้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ่าตัวไหนมันอ๋ออันนี้มันคือมันผ้ามันขนข้าวจริงแต่ว่า พอมาแล้วมันขนข้าวไม่ได้มันใส่ข้าวไม่ได้ดิ พอเอามาแล้วมันใส่ข้าวไม่ได้อะมันจะทำไงอ่ะเนาะ อืม เอ๋ เอาแบบพ่วงแบบเหมือนพ่วงที่เป็นแบบว่าพ่วงคูโบต้าจริงๆอ่ะ อันนี้มันเป็นพ่วงแบบ พ่วงรถอีแท็ก เออนี่นี่พ่วงแบบนี้เออต้องเอาพ่วงแบบนี้ อ่า ปึ๊บ โอ้ล้อมันเล็กจังอะพี่ อ่า เด้สีส้มมาเลยดีเป็นไงดี อ๋อมันต้องอย่างนี้โอ้ต่อพ่วงได้อีกนี่ว่า อ่าเอามาสักสองพ่วงไป อ่าสองพ่วงไปเลย อ่า อ่าผมจะเอาเป็นคูโบต้าตู้แอร์แล้วกันนะครับ โอเค นี่คือโซ่อ่า โอเคเดี๋ยวเราไปใส่ข้าวกันแล้วกันนะครับผม เอาสักสองพ่วงนะคุณผู้ชมนะผมก็ไม่รู้ว่าจะใส่ได้หรือเปล่านะครับ ปึ๊บนี่มาแล้วมาแล้ว มาสักสองพ่วงมาสักสองพ่วง เอาละไม่รู้จะใส่ข้าวได้หรือเปล่าเราเอาไปอย่างนั้นแหละ โอ้มีล้ออะไรด้วยวะมียางอะไรด้วยวะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นยางตันด้วยซ้ำเนี่ยคุณผู้ชมใช่ไหมเหมือนจะเป็นยางตันนะเนี่ย แบบไม่มีนงไม่มีไออะไรเลยแบบ เพังพังเพังพังอย่างเดียวเลยไม่เน้นนิ่มอ่ะเน้นแบบเน้นกระแทกอย่างเดียวอ่ะนะครับผม เน้นกระแทกเน้นบรรทุกจริงๆครับไปสองพ่วงพอ นี่โอ้โห ตามจริงรถบ้านเราทำแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่ามาแล้ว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  เดี๋ยวจะกลับรถยากหน่อยนะครับ นี่ครับเน้นกระแทกอย่างเดียวเลย <laughs> แล้วมันเป็นล้อเดี่ยวด้วยประเด็นอ่ะเล่นเป็นล้อเดี่ยวเลี้ยวง่ายนะครับ อันนี้รถลากอ้อย แปลงนี้เกี่ยวเสร็จไปแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว เรียบร้อยครับผมก็เดี๋ยวจะเอาเทแล้วก็จะปิด วิดีโอไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผม จืด อ่า ปึ๊บ เทได้ปะเนี่ยอ๋อได้อยู่โอเคครับผม โอ้โหเรียบร้อยครับผมก็โอ้โหถือว่าสวยงามนะครับเกี่ยวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับแปลงนี้โอ้โหดูนกมากิน เมล็ดข้าวเต็มเลยเนี่ยโอ้โห เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ นี่ครับโคตรสวยครับคูโบต้าคันนี้นะครับผม